สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องซี่ที่ฮักแพงสมองสมบอนสุขุสุคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสโบ Channel อ้าโธ่วันนี้แย้มถ่ายอยู่เฮือน ลูกสาวอำลาล่ะบ่เจนิดสิเมื่อฝั่งไทยแล้วพี่น้องเจนิดสิกลับไทยแล้วสบายดีจ้าทุกค
สบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุง
น สั่งพ่อหรือยัง
สั่งแล้วสบายดีป่าลุงร้านที่ไปส่งได้ป่านี่ร้านมันสาวเลยร้านที่ไปส่งได้ป่านี่
สั่งแล้ว
สบายดีพี่น้อง
ส่ง
สบายดี
น
ป้า
ป้าลุ
ะเคยลาไปมือ
งไปส่งป้ายิ้ม
ซูเปอร์
ป้ายิ้มสิเมื่อแล้วป้ายิ้มมาเลี้ยงร้านซอยตั้งสี่เดือนแหละ
ไปไป
ไป
ไปอีป้าสิกลับแล้ว
มือแต่แต่เนาะพ้นกับสิมาพายุกับเขาพายุกับเขา
มืดเนาะ ป้าสิกลับแล้วมา
ปุอีปิอยู่
อ่าสนิทมาเลี้ยงร้านตั้งแต่มือผ่าคลอด จนเดียวนี้ วันที่
สิบสอง
เสาหานี่ วันที่เสาหานี่ก็ร้านครบสี่เดือนเต็ม
หาวร้านก๋วยหาวพี่น้องน้องแอปหาวพี่น้อง
ป้ายังให้ร้านไปส่งวะ
ยังไงร้านเช้าไปส่ง
เออป้าอยากให้หลานสาวไปส่ง
เดินร้านรับกระปุกเอา
ร้านนอนบ่นี่
อืม
เอออุ่มร้านมาทางนอน
โอ้ยจะแม่นใส่เสื้อกล้ามให้ลูกข่อย ชุมเจ้านี่อากาศเย็นฝนก็ตก
นี่ดิ นี่ดิแนวปกไว้แล้วนี่แนวปกไว้
อืม
แนวปกไว้เอาให้อยู่
ให้นอนเลย
ปกไว้เอาให้อยู่
สินอนเลย
ปกนอนนอนไปนำทาง
อืม ครั้งแรกได้นี่ที่เอาหลาน
ขี่รถบ่
ขี่รถออกจากบ้านตั้งแต่มื้อมื้ออ่า
มาแต่ห้องหมอ
มาแต่ห้องหมอกับพันเคยเอาหลานไปใส่เนาะนี่สิเอาหลานไปส่งป่าอย่าเปิดแอร์ใส่หลานแห้งเลยเด้อเย็นสวยๆอยู่
ใช้ว่านอนไอเบีย หอนวิทย์รถแอร์มันเย็นไม่สิอาบมันว่า
บอกว่าได้เย็นก็ได้ละผมผา
อันนี้มื่นตามมาเมาว่าไอเบียว่าร้านสินอนมันนี่นอนเจ้าได้
เออเธอยิ้มเปื่อยยิ้มเปื่อยอยู่
โอ้มันแฉไปอยู่บนเนาะพุ่นว่า
ยิ้มเปื่อยยิ้มเปื่อยอยู่พอมันคัดบ้านบ่ได้
นิ่มเปอะนิ่มเปอะอยู่ไปกับไผลงเลย
ป้าให้ ป้าให้เชลานแต่เด็กๆพุ่นแต่งหน้ามาบักงามๆเพิ่นว่าให้เชลาน
น้ำตาออกเบิดบ่
กินฮอดร้านกันแนวให้หนึ่งกินฮอด
ไปนะอีเจวอนบ่นะมันสิไปไสวะ
ไปไปโอ้โอ้
โอ้ยหัวสั่นหัวคอนแท้เด้
กินฮอดร้านก็กินฮอดกินฮอดผู้ชายก็กินฮอดบ่สุดท้ายก็เลือก
เอาเอาเอาแม่
อืม
ผู้ชายโอ้ยแล้วเลยอ่ะเมย
โอ้ยจะแม่นส่องหน้าไปยิ้มเนาะเบียงบ่เคยเห็นติ
เห็นไหมเห็นป่าหายอีกแล้วโอ้
อืม
ป้าก็มาหาลุงแล้วเนาะลูกลุงก็กินฮอดป้าแล้ว
ให้มื้อนี้เมื่อมื้ออื่น
ลืมเบิด
ลืมเบิดเด้อ
ลืมเบิด
เนาะเนาะเนาะแอบเนาะอ้ำเนาะเนาะแอบเนาะ ให้มื้อนี้เมื่อฮอดบ้านลืมเบิด
ว่ากูมาอยู่
ฮอดบ่โทรมาซะ
งัว
มึงบ่โทษอย่างว่าอย่ามันหาย
งามเนาะ อำน้อยรับแหละ
น้ำหน่อยก็เลี้ยวเบิ่งหนทาง
บ่ได้รับเด้อ
อ้าโทฝนตกแห้งอหลีทาง
อืมตามมาเมา
จนมีน้ำค้างหนทาง
รถก็เปื้อนบัดนี้ชูก็ได้ล้างรถอีกบัดนี้เอาเสร็จ
ทางมันนั่นแหละเฮ้ยลูกจะเลี้ยวเบิ่งหนทางเนี่ยมันกระโจกพอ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 สิเมาหรอก
จะเอากูรับแล้วลูกสาวกู
อันนี้มันเบิ่งหมดมันเบิ่งโหลดลูกมันเบิ่งต้นไม้
อืม
อีนี่คือรับไป
เอ้า
อ่ะอีบอก
อ๋อหลานจะสิเจ็บคางเจ็บคอ
เอองัวเราสองตัวนี่งามบ่เลย
กระแทกหน้ากระแทกหลัง
เอาเฮ้ย เจ้าก็มีแต่งัวใหญ่นะแต่ละ
หน้าเฮ็ดจุ่มจุ่มจะบุ
เป็นได้พี่น้อง ร้านก็เป็นสาวแล้ว
จะตะสั่งตัว
มาส่งป้ารับค่าทางพี่น้องเอ้ย
งัวเขางัวเขาจะปล่อยได้เดิน
จังหน่อยเมื่อป้ามันก็โอ้ยข่าวนานสุกมันกูยังเมื่อหาลานกูได้ปะ
แม่นบ่กูบ่เมื่อดอก
โอ้โหแมน ของมันคือสุกไวแต่ละวัน
กินฮอด อีฮอดแอ
กูเขาก็มาตอนทัดทีอยู่เขาคือสุกไวแต่บัดนี้
อีแอฟยำเด้กูอยากเมื่อได้บักหลัดได้มาสิวะนะ
เมื่อก็มาอะไรเงินเฮา ไอ้เต้าผากให้ทันทีเราหาร้อย
ค่ารถมาพันหนึ่ง
หาร้อยเฮาก็เอาเอง แม่นบ่แอบ
เต่าพวกสองคนนี่มากกูรู้สึกว่ากูเงินบ่เหลือเงินกูหายไปไหนหมด
บ่จะให้ป้าบ่จะให้หลานบ่
เงินกูหายไปไหนหมดเต่า
กินหยังกระโดดกระเดียดแท้เดี๋ยวนี้ ทางสิแหละทางบ้านเฮาก็คือสำบ้านเฮาล่ะพี่น้องเอ้ยหลานขี่รถก็ดังแอ๊กรถ จักทุกข์จักยากทำได้หนทางก็ได้ ร้านนอนก็มาส่งป้าบเนี่ยนี่ในในมือนี่เป็นแง่งเพิ่ง งามแต่บ่เรื่องมือร้านสาวก็
เอาเอาหัวสั่นหัวคอนนะ
รับมันได้ก็ได้มา
เอาเอา เอา บัดเขากล้วยอยู่เพื่อนนั่นนั่นได้กันอูยุดละตื่น
อันนี้ผมไม่ตื่นเมาไปหนา
หัวสั่นหัวคอนก็ยังนอนอยู่
บ่แม่นโลกกูก็เมารถแล้วบ่นี่
ยังเบนะไง
เออแอบ เมารถแล้วบ่แอบหน่อย หัดขี่ไว้เถอะพอสุภาพไปเที่ยว บ้านโพน
ไม่ใช่เลยเงินสิพาไปเที่ยวนะบอกมีเงินอยู่บ่สิพาไปเที่ยว
ลาดอีห้าง บ่มีแล้ว ขอน้ำปลาลุงนี่แหละ เอฟ ซี หลายหลายๆเนาะลูกคนใน เอฟ ซี พุ่นละร้อยสองร้อยเนาะลูก เอฟ ซี ปลาแววเนาะ ปลาโบนเนาะ
<laughs> อันมื่นตาเลยนะ
อืมขอผู้ละร้อยเด้อไปซื้อน้ำกินเนาะ เอฟ ซี โอนมาให้ละผู้ละร้อยละร้อยแล้วลูก คนติดตามประเวลาก็ได้เนาะ
เปิดบริจาคซะมันแล้ว
พอเปิดรับบริจาคเด้อผู้ละร้อยผู้ละสิบบาท
ว้าย
บ่มีเงิน
สิไปซื้อน้ำกินอยู่
พูดอะไรเนี่ยของเธอนี่
ธาตุโพน
อ้าวบ่มีเงินเนาะเราเปิดบริจาคแล้วบัดนี้
อยากไปเที่ยวเออ
ห้อยรถก็ไปทั้งเขาบอก
เออนั่นเอ็ดคือว่าจะ
เกินไปสู
เสียบ่อนนั่น
นี่ตลาดเผื่อฮอด
เอาร้านกูมา
ตลาด
เผื่อเผื่อฮอดเฮาแล้วเบิดตลาดอ่ะ
เปิดรับบริจาคว่ะเรา เอาบัดแถวนี้คือบ่มีอันคือบ่ได้เปื้อน
บ่เห็นมาสองมื้อ
เนาะ
หน้าเขาเจ้าโอ้ยบ่ได้ครึ่งหนึ่งของหน้าเฮาเนาะ คันหน้าเฮาบ่ได้กินหน้าเขาเจ้าแห้งก็บ่ได้กิน
โอ้ยเดี๋ยวมันก็งามมันก็เดือดเก่า
บ่บ่ได้เที่ยวแล้วมันเดือนเก่า
ฮอดบ้านน้องนกเขียนแล้วพี่น้อง
พระเจ้าเฮาก็ดำแล้ว
คันคันเฮาไปสำนีเฮาบ่มีแห้งใจอีดอกเทิงเรื่องเทิงเหละ
เขียวอยู่เลย
อ้าวผู้เลี้ยวไปนี่นี่คือเหละเนี่ยมันอยู่ในรถบ่
มันเป็นน้ำกระจกก็จะ
บ่
เป็นฟิล์มมันสี
ห่วยก็เรื่องมันเหละ
เอาขอร้านเด้อ
พอละหากระเด็กได้บ่
เอาร้านทอดละหดแถวมื้อนี้
จ้ะแล้วแล้วฮอดแล้วฮอดแล้ว เอาแล้วฮอดแล้ว เอาแล้วก็ตีโค้งเลย
ฮอดแล้วฮอดแล้ว โอ้ยเจ้าก็เกินไป
ตีโค้งไปโลดมันอย่างฝนตกฝนลง ข่อยอยู่ผู้เดียวข่อยสบายกว่า
มันต้องง่ายดอกมันต้องง่ายนะ
บ่ต้องขีดหยังหลาย
นี่เด้เขาเจ้าปิดร้าน
ต้องง่ายบ้า
ป้าแก้วน่ะปิดร้านแล้วบ่
อ่าอ่านไพ่เสร็จแล้ว
อันอาหารอัน
ใหญ่ปุ้ยบ่
ใหญ่ปุ้ย
อ้าวลุง อีเว้ยบ่ต้องลงอีกจอยอีนี่
มาฮอดแล้วพี่น้อง
จ้ะ เฮ้ยสิเมื่อฟ้าคนไหนเด้อ
โชคดีเด้อป้าเด้อสะ
ตื่นแล้วประมาณ
โชคดีเด้อป้าเด้อเดินทางปลอดภัยเด้อ ป้าเมื่อแล้ว
ไม่ใช่อีกคนหนึ่ง
นี่ดิ
โอ้นอนบ่น่ะ
อืม
โอ้ยกะบา
มาส่งป้าแล้วนอนรับ
<laughs> มาไปนั่งไปนั่งอันนั้นเด้อเบรกมือเด้อ
ส่งป้าแล้วนอนรับนี่ค่ะ
จักหน่อยขามาเตาะเกียร์โหลดเรือ
ตื่นแล้วแล้วเอ้ย ตื่นแล้วรับ
ขานี่อย่ามาโดนเกียร์เด้อเตาะไปเกียร์ไปได้นี่
ดูบอกใครบอกชาวอ้ำหรือชาวแอป
บอกหัวเข่ามึงอะล่ะ <laughs>
บอกอ้ำหรือบอกแอปตื่นมาสองคนเหรอได้
อ้าวเจเน็ตจะไปละบาดนี้ ใช่ปะใส่เกิบยังบ่แล้ว
คนของกูเน่ คนของกูเน่
เกิบก็ฮอดบ่เสร็จเจ้าก็นี่โอ้ยขี้คร้านแฮง
โอ้ยกูจักมากมากเลย
รถก็มาแล้วพี่น้อง
เอาเกิดนี่เด้อไปก่อนนะพี่น้องลาก่อนเลยบ๊ายบาย
เนาะ สิบก็บ่ฮีดนมก็โซ่อยู่
โชว์นมหน่อยจักหน่อย
ย่านแต่เพิ่นบ่ฮู้ว่าเขามีเพิ่นมีของดีพี่น้องเอ้ย
เออ กระเป๋าพันนี่พี่น้องเอ้ย แอบเบิร์ดไปก็ได้อ่ะ
เกือบทิมอยู่นี่ <laughs> ไปไปโชคดีเดินทางปลอดภัย เสื้อแขนยาวก็บ่นุ่ง พอบอกอยู่ว่าบ่ให้นุ่งเลกกิ้งลูกใส่มาเซย <laughs> ไป บาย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  โอ้มาทันโหลดพอดีเนาะ ดีอีหลีเฮ้ยไป เอามาฮอดนี่คือคือบ่มืดปานใด ป้าเมื่อแล้วอีป้าเมื่อแล้วอีนางอย่าให้เด้อบัดนี้เด้อ ยังอันนี้ลูกฮึ
ป่าเมื่อปลาละ
ดีอีหลีฮอดบ่ได้รอหึง
อืม
มาฮอดก็ อันนี้โหลดเลย
ป่าเมื่อปลาเลย เป็นนายอีป่าก็มา
อ่า
นายอีป่าก็มา
นั่งเบิ่ง เอาร้านก่อนพี่น้องเนี่ยเมื่อฮอดเบิ่งต่ออยู่เฮือนนะพี่น้องเด้อ มาฮอดเฮือนแหละพี่น้องร้านสองคนกันอยู่นี่ โอ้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 มาฮอดเฮือนแล้ว มาเฮือนแล้วจ้า ฮอดเฮือนแล้วจ้าน้องอ้ำน้องแอฟจ้า สบายดีป้าลุงแล้วสบายดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ดู อ่า สบายดี น้องอ้ำสบายดีลูกลูกน้องแอฟสบเออน้องแอฟคือยิ้มเก่งแท้นะน้องอ้ำเด้น้องอ้ำเด้
อำน้อย
อ้ำเอ้ย สบายดีป้าเธอสาวแอฟเปิ่นคือมายิ้มแท้นี่ พูดเล่นกล้องอีก ดาราน่ะกล้องพูอ่าเธอผูกขาเปิ่น ขาเปิ่น จะเอ จะเอจะเอ อันนั้นได้สะเอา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 กระปั้นใส่แก้มเขาละบาด เอา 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 อย่าแต่น้องได้เหย แต่น้องได้เหย
จะประตาใหญ่แท้
เนย เนย เนี่ย บอกไปส่งไปยิ้มมาบ่ บ่ ยิ้มเนี่ย ยิ้มพุ่นน่ะพุ่นน่ะ เออมีแต่คนผื่นผื่น มีแต่ผู้ยิ้มหวานๆอืมอะยังสัน อ้า พุ่นน่ะโอ้ ผู้เล่นหูเล่นตาอีก คนงามอีหลีโอ้อยากเป็นดาราหน้ากล้องเด่น เป็นดาราหน้ากล้องเด่น
เป็นดาราสองปลาแวบ่ สองปลาโบบ่
บ่ อืมผู้สาวน้อย ผู้สาวน้อยน้องอ้ำน้องแอปมาแล้วจ้า สบายดีน้องอ้ำน้องแอปมาแล้วจ้า อ้ำจ้าแอปจ้า <laughs> คุณน่ะคุณน่ะพี่น้องคุณมากนะ อืม
เออว่าเอานำเลย
อืม อืม สั่งเด้โอ้ยแต่สั่งแท้นี่ สั่งเด้ เอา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 สิถือกำปั้นเขาแล้วเอาเอา
เบิ่งในกล่องให้ก็คืออีแม่เนาะ
เอา
ไป เบิ่งในกล่อง
สั่งเด้
นี่คืออีแม่มึง ข้างขาง
สั่งมันได้สองคนอุ้ยสั่งดิ อืมถึงเวลากินนมบานพี่น้อง อืม อืม มามัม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  มามัมมามัมโอ้ยห่วงสวย ห่วงสวยอยู่นี่นะโอ้ยอย่าเขากล่องอะไรนี่ มามัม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  อามัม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 
เงินฉันหายไปไหนหมดวะ เงินกูหายไปใส่วะ เงินหายไปใส่วะ
อ่ะเบิ่งแม่เด้อพี่น้องป้อนป้อนลูก
แม่ก็เห็นเมื่อเยอะอยู่หนาก็พันสวยบ่
ทีเดียวสอง
นมเออลงว่าเงินข่อยหายไปใส่พี่น้องเงินข่อยหายไปทางไหน
เงินเจ้าก็อยู่ในในนมกับแพมเพิร์ส
ป๊อกมาอยู่ใส่นี่
เนาะ
เงินมันหายไปไหนหมดวะ อืมเอากินลูกกิน
บายบายไปหาปะแย่มกัน
บ๊ายบาย
บาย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 
กินนมเลย
บายบาย อ่าพ่อแย่มเห็นยังอันนี้ พ่อแย่มเห็นยังอันนี้ กินขนมทั้งคนทั้งแมวโอ้
ขนม เด้อ
มาเด้อว่ะสิ อืม อืมลูกเคยซื้อขนมมาให้กิน กินแล้วขนมนะ กินแล้วนม เออกิน อืมบรรยากาศพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเถียงกันไป
คนผ่า
เดี๋ยวเวียเวียเถียงกันไป
หืม
เดี๋ยวเวียเถียงกันไป
เถียงกับไผ
จังแล้ว ผู้เดียว
เล่นเกม
อืม ก็สิมึงมึง มึงมึงมึงเนาะ
<laughs>
บักอันเนาะบ่ไผอันเว้ากับหมู่บ่วะ
ไปเงียบกินขนมจงใจหิวข้าวหิวข้าวแล้วบ่ อืม แกได้อยู่นมนะแกกินเองได้อยู่บ่นม มือบ่มีแห้งได้พี่น้องมือเป็นรอย อาบน้ำเองก็บ่ได้บ่นี้เงียบ นุ่งสูงนุ่งเสื้อเองก็บ่ได้ ได้แต่จับขนมกินเบาๆนี่ได้อยู่ อ่าเฮือนเจ้าคือหกแท้พออย่างเงี้ย เฮือนเจ้าคือหกแท้ อืมเฮือนพออย่างเงี้ยหกหกพี่น้อง มีแต่ของร้านเพิ่น โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบคุณสมองสบอนเข้ามารับเบิ่งรับชมพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำบายดี